สวัสดีครับวันนี้ครับเราครับรายการอะไรครับ
เชฟกระทะเปียก
อ๋อวันนี้ครับ เชฟกระทะเปียกเรามีอะไรมานำเสนอครับ
เอ่อหมูหมึกกุ้ง
หมูหมึกกุ้งใช่ไหมครับงั้นเรามาชมครับว่าวันนี้ครับเชฟกระทะเหล็กเราทำอะไรบ้างครับไปดูกันครับ สวัสดีครับ วันนี้ครับ พบกันเราครับรายการอะไรครับ
เชฟเปียกเปียกครับ
เฮ้ย
เชฟเปียกครับ
กระทะเปียกไอ้สัตว์
ไอสัตว์เอาไว้ รายการอะไรครับ
รายการเชฟเมียกเมียกครับ
เชฟเบียกเบียก
เฮ้ย
เชฟเปียกครับ วันนี้เราจะมาทำเมนูอะไรกัน
อ่ะ
มึงก็ถาม
กูถามนี่ ครับเอาวันนี้ครับ ของเรามีเมนูอะไรบ้างครับที่มาจะนำมาเสนอวันนี้ครับ
มีหมูลอยน้ำกับ
อ๋อหมูลอยน้ำ
กับไก่ลอยน้ำครับ
กับไก่ลอยน้ำครับอ๋อวันนี้ครับเรามาติดตามครับหมูลอยน้ำกับไก่ลอยน้ำครับเราครับเชฟ กระทะเปียก
ตอนนี้เปียกหมดแล้วครับ
อ่าเรามาชมครับว่าวันนี้มีเมนูอะไรบ้างครับ
ก็มีเมนูหมูลอยน้ำกับ
ไก่ลอยน้ำครับมามาชมครับว่าวันนี้เชฟเราทำอะไรบ้างครับ สัมภาษณ์เชฟนะครับ
เชฟปองครับผม
ปองพ่องอ่ะ เชฟอะไรครับ
เชฟอะไร
โอ้ย
ก็เป็นเป้เลยล่ะ
ว่ากลัว ผมชื่อเชฟไทยครับผม วันนี้จะมานำเสนอไก่ย่างเกลือ
ย่างเกลือเฮียแนะนำว่าไก่ลอยน้ำ
ไม่ได้ดูเลยต้นรายการ
เอาใหม่ดิ ไรตกลงทำเฮียอะไรครับ
ไก่ลอยน้ำครับ กับหมูลอยน้ำ
เออไก่ลอยน้ำหมูลอยน้ำ
ครับผม
อันนี้เชฟหรือนักโทษเนี่ยฮะ
โซนโซนไหนจะอร่อยกว่าครับระหว่างไก่กับหมูครับคุณว่า
เอ่อ แล้วแต่คนจะชอบอะครับ
กูถามว่าสูตรไหนอร่อยกว่ากัน
มันสูตรเดียวกันครับ
กูไม่ได้ถามว่าคนอื่น
มันสูตรเดียวกัน
กูถามว่ามึงกับสูตรไหนอร่อยกว่ากัน
ไก่ครับ
เออสูตรไก่โอเคนั่นแหละ
ตอน ตอนนี้รายการเราเชฟเปียกๆนะครับ
เออ
แล้วทำไมคุณไม่เปียกครับ
มึงอยากเปลี่ยน
ไม่ ไม่
อ้าว มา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 เฮ้ย
ยกมือแล้ว
มาต่อต่อครับเชฟเชฟเชฟไข่ครับเชฟไข่
นุ่มนุ่ม สัมภาษณ์ลูกน้องครับ
ชื่อซาโตชิครับ
โอเคชาโตชิ
มาจากแดนไหนครับ
มาปิกาจูไม่อยู่ปิกาจูไปเที่ยว
มาจากเมืองมาซาระหรือเปล่า
ถูกต้องครับ
อ๋อ
มาซาลานี่ที่ไหนครับ
กูไม่รู้เหมือนกัน
แถวมาซาโลครับ
เออนั่นแหละ
มีโปเกบอลไหม
ไม่มีมีแต่มาสเตอร์บอล คุณจะคิดกับ ครับดิครับ
ครับก็ครับ
แหม ไม่เอา อ่ะคุณจะคิดครับ
ครับครับ
ครับดังๆคุณจะคิดครับ
ครับ ครับ
ครับผม
ยังครับอีกนะ
ตกลง
ตกลงทำเหี้ยอะไรกันเนี่ย
ตกลงทำเหี้ยอยู่เนี่ย
หมูลอยน้ำไก่ลอยน้ำไง
เออหมูลอยน้ำไก่ลอยน้ำครับวันนี้เรามีสูตรพิเศษอะไรบ้างครับผู้ช่วยเชฟครับวันนี้
เททิ้งดิ เททิ้ง ไม่ได้ไม่ได้ ตอนนี้สุดเรา
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งถามคุณชาคิดก่อนคุณชาคิดครับ
วันนี้อาหารของเราเป็นไงบ้าง
วันนี้ครับ ไอ้ คุณชาคิดครับวันนี้ครับผู้ช่วยเชฟเราเริ่มวางไก่แล้วครับ
หมู
อยากทราบเออเอาหมูอยากทราบว่าสูตรสูตรวันนี้ครับสูตร
ไก่ ไก่
สูตรวันนี้ของเชฟเรามีอะไรบ้างครับอ่านว่า
อธิบายเหี้ยอะไรวะ
คุณชาคิดแดกอย่างเดียวครับ
กูรอแดกอย่างเดียวครับไม่มี
มีอะไรมั่งนี่ ถามคุณชาคิดดีเขาผสมอะไรมั่งเครื่องผสมอะ
ผสมอะไรบ้างครับเชฟ
แบงค์มึงอยู่กู
มึงอย่าชงอย่างนี้มึงชงแบบชงตลกเลย
ส่งตลกเหรอวะ มีเค้กไหม
เค้กเลยครับ
เค้กแข็งป่วย ไอ้ปัดเล่นจังเลย